พาคุณผู้ชมมาติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องของการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำกันหน่อยนะคะวันนี้ทางอนุกมธ.แก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำเชิญตัวแทนบริษัท ซีพีเอฟ เข้าชี้แจงปมปลาหมอคางดำค่ะแต่ว่าสุดท้ายไม่มีการเดินทางเข้ามาชี้แจงนะคะซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ นี่เป็นเอกสารในมือของนายณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์สสกทมพรรคก้าวไกลในฐานะรองประธานอนุกมธ.แก้ปัญหาปลาหมอคางดำในมือที่เห็นเป็นหนังสือตอบรับของทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะคะหรือว่า ซีพีเอฟ ที่ส่งหนังสือว่าไม่สามารถเข้าชี้แจงเกี่ยวกับปลาหมอคางดำแต่ส่งเอกสารชี้แจงแทนพร้อมกับแนบเอกสารที่มีข้อมูลสำคัญอย่างหนึ่งก็คือชื่อของเจ้าหน้าที่กรมประมงที่ทาง ซีพีเอฟ อ้างว่ามีการส่งซากปลาที่ตายแล้วมาให้ นายณัฐชามองว่าอยากจะให้ทาง ซีพีเอฟ ได้ใช้พื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎรสื่อสารกับประชาชนเพื่อให้เกิดความชัดเจนในสิ่งที่ประชาชนนั้นเคลือบแคลงสงสัยแต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือคงต้องหาข้อสรุปตามข้อมูลที่มีอยู่จากหน่วยงานภาครัฐที่เชื่อถือได้
ที่ฝ่ายเลขาของคณะกรรมาธิการได้รับหนังสือจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารเรื่องไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้โดยเรียนประธานคณะกรรมาธิการเป็นหนังสือลาฉบับนี้มานะครับซึ่ง หนังสือลาฉบับนี้ก็คือบอกเพียงแค่ว่าไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้นะครับแล้วก็มีเอกสารแนบเป็น ข้อมูลที่อยากจะนำเรียนซึ่งข้อมูลนี้ก็ตรงกันกับทาง รายงานของกรมประมงได้ให้มาเมื่อวันอังคารซึ่งก็ยังไม่มีข้อมูล เพิ่มเติม
ส่วนหลักฐานจะมีเพียงพอในการเอาผิดผู้นำเข้าได้หรือไม่คุณณัฐชาอธิบายว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนถึงบริษัทที่เป็นต้นตอของการระบาดนะครับจะบอกว่า ซีพีเอฟ เป็นต้นตอเลยมันยังไม่ชัดถึงขนาดนั้น มันไม่มี DNA ของปลาที่ ซีพีเอฟ นำเข้ามาเมื่อปี 54 เพื่อมาเปรียบเทียบกับปลาหมอคางดำที่กำลังระบาดอยู่ณตอนนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยยังไม่สามารถมัดตัวได้สักทีเดียวถูกไหมฮะ
ค่ะ
และในสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อขอคำแนะนำให้กับหน่วยงานของรัฐในการดำเนินการฟ้องร้องบริษัทต่อไปเบื้องต้นคาดว่ามูลค่าความเสียหายจากปลาที่ทำลายชีวิตของประชาชนไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดนับกันจริงๆมูลค่ามันนับไม่ถ้วนนะครับแน่นอนก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทาง ซีพีเอฟ เหมือนกันเพราะ
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นบริษัทอื่นก็ได้ที่นำเข้ามามีการส่งออกปลาหมอคางดำไปที่บอกมีเป็น10 บริษัทเราไม่รู้ไงครับว่าตอนนี้เป็นบริษัทไหนกันแน่
ค่ะ คือจับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะนอกจากนี้นายณัฐชาได้นำปลาหมอคางดำมาทอดค่ะแล้วก็แสดงให้พี่ๆสื่อมวลชนเห็นนะคะเพื่อเตรียมประกอบการยื่นยติด่วนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำแต่เกิดความวุ่นวายขึ้นเมื่อนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่2ส่งเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าไม่ให้บันทึกภาพในทุกกรณี
อ้าว
นายณัฐชาจึงได้ตั้งคำถามว่าปลาหมอคางดำเข้ามาในสภา เริ่มจะมีความไม่ชอบมาพากลตั้งแต่การตั้งคณะอนุกรรมาธิการก็มีข้อติดขัดหลายอย่างและเกรงว่าการตั้งญัตติด่วนในเรื่องนี้ของพรรคก้าวไกลจะกลายเป็นหมันหรือเปล่า
เอาปลาหมอคางดำมาทอดโชว์สื่อทำไมห้ามบันทึกภาพทุกกรณีล่ะ
ค่ะ
มันก็น่าคิดเหมือนกัน ขณะที่กรมประมงเตรียมออกประกาศกำหนดวิธีการจับปลาหมอคางดำให้ชาวบ้านและชาวประมงไปช่วยกันจับนะครับจะได้จับกันง่ายขึ้นแต่ในส่วนของหน้าวัดที่เป็นประเด็นอยู่เพราะอย่างที่เราทราบหน้าวัดเนี่ยมันจะเป็นเขตอภัยทานปกติจะติดป้ายห้ามคนจับสัตว์น้ำซึ่งส่วนใหญ่วัดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้หลายฝ่ายอยากจะให้กรมประมงอนุญาตเป็นกรณีพิเศษได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปช่วยกันจับจะได้แก้ปัญหาปลาหมอคางดำกันก่อน
ด้านนายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงชี้แจงกรณีเกษตรกรพบปลามายันปะปนอยู่กับปลาหมอคางดำในวังกุ้งพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทำให้เกิดข้อกังวลเกี่ยวกับการระบาดของปลาทั้งสองชนิดนั้นซึ่งปลาหมอมายันมีความทนทานในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมได้น้อยกว่าปลาหมอคางดำส่วนข้อกังวลเรื่องการรวมกลุ่มและผสมข้ามสายพันธุ์ของปลาสองชนิดนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในกรณีเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลาดังกล่าวในบ่อนะคะให้ดำเนินการกำจัดแล้วก็ควบคุมตามแนวทางของการควบคุมเช่นเดียวกับการควบคุมปลาหมอคางดำค่ะนี่ยังคงเป็นวาระแห่งชาตินะ
ครับ
ที่ต้องติดตามกันต่อว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะคะ